เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Live or Die ไม่ตายก็ต้องรอดใน part ที่2นะฮะต้องขออภัยที่ ห่างหายไปนานแสนนานเลยนะครับไม่มีเวลามาถ่ายคลิปเลยนะครับผมยุ่งกับการทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยเปื่อยนั่นเอง นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาทำภารกิจกันต่อนะครับผมกับการที่ว่าไป ทำอะไรดีนะฮะ มันมีภารกิจให้ทำกระติกน้ำแล้วก็ประดิษฐ์ ไอ้ที่ขุดหินเหรอ อันนี้ผมย้ายเครื่องมาใส่เครื่องใหม่ ซึ่งก็คือเครื่องเก่าของพี่สาวนั่นเองนะฮะมันอาจก็เลยต้องมาเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นนะฮะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันซิว่าจะทำอย่างไรดีนะฮะ ภารกิจ เดี๋ยวลองประดิษฐ์ก่อนประดิษฐ์อะไรนะไอ้ที่ขุดหินนี่ไงประดิษฐ์ขาดก้อนหิน3 อันนะฮะโอเคเดี๋ยวไปหาเก็บก้อนหินก่อนอันดับแรก ตรงนี้เก็บไม่ได้เก็บตรงนี้เลยก็แล้วกัน1ก้อน มีตรงไหนมั้งเนี่ย อันนี้ ใยป่านคืออะไรไม่รู้นะฮะ เก็บมาก่อนละกัน เก็บท่อนซุงมาด้วยนะฮะ เก็บเผื่อไว้นะฮะ คือ เรา ทำยังไงดี ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะย่องมาตีซอมบี้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะ ฟาดแตกกระจาย แล้วก็ซอมบี้ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ฟาดแตกกระจายเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะเดินหาอันนี้ก้อนหินก้อนที่2แล้วก็นี้เบอร์รี่3เม็ดนะฮะ3ลูกด้วยกันนะฮะ ก้อนหินก้อนที่3นี่ไงแล้วก็คราฟ ที่ขุดหิน ปึ๊บก็ให้เรียบร้อย เราไม่สนใจแล้วเหมือนเดิมนะฮะ เฮ้ยมีอะไรอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมันหันหน้ามาหาเรา ตัวอะไรโซเซเซโซอะไร ฟัน ทุบหินปูนนะฮะโอเคเดี๋ยวเก็บท่อนสูงแป๊บหนึ่ง ไปทุบหินปูนตรงไหนอยู่ตรงไหนเดี๋ยว อันนี้ทุบได้ไหม อันนี้ทุบได้ เสียงอาจจะแปลกๆก็ต้องขออภัยพอดีผมเพิ่งเปลี่ยน มือถือใหม่ซึ่งก็คือเครื่องเก่าของพี่สาวผมเขาเอามาให้นะฮะ พอดีหน้าจอมัน แปลกๆเขาก็เลยเอามาให้ผมใช้ดูนะฮะผมก็เลยมาปรับแต่งให้หน้าจอมันพอดูได้นะฮะ ก็เลย ไอ้นี่อยู่นะฮะลองเอามาใช้ดูนะฮะสรุปว่าเครื่องมันก็แรงดีนะฮะ Samsung Galaxy S10+ นะฮะเป็นรุ่นเก่าแล้วนะฮะ ซึ่งปัจจุบันแม่งมันไป S21 S22 แล้วมั้งนะ โอเคต่อไปทำอะไรดี มันมีภารกิจ2อย่าง ทำกระติกน้ำนะฮะทำกระติกน้ำมันทำยังไงวะกระติกน้ำนี่ไง ประดิษฐ์เลย เรียบร้อย ได้เศษเหล็กมาทำกระติกน้ำ มี ภารกิจปลูกมันฝรั่ง ปลูกตรงไหนวะเนี่ย เราจำทางกลับบ้านไม่ถูกเนี่ย ทางกลับบ้านอยู่ตรงส่วนไหนวะเนี่ยหาไม่เจอเดี๋ยวนะเราต้องวนย้อนกลับมาไกลๆตรงนี้อีกหน่อยนะ บางทีหาทางกลับบ้านไม่ค่อยจะถูกเลยเนี่ย ย้อนมาสักไกลเลย อยู่แถวๆตรงนี้ป่าวะ อ๋อเนี่ยเจอละ เดินบนทางกลับบ้านตัวเองเนี่ย มันกดดูแมปไม่ได้นะฮะ ก็บอกว่าให้ทำการปลูกมันฝรั่งปลูกยังไงอะ ต้องทำแปลงผักก่อนใช่ไหมโอเค ประดิษฐ์เลยของเต็มอีกเดี๋ยวเอาของมาไว้ในกล่องก่อน เอาเดินติด ของไว้ในกล่องนะฮะเอาพวก อะไรที่เราคิดว่าเราไม่ค่อยได้ใช้อะ อะไรเดีย ไม่รู้เหมือนกันว่ะ เก็บปืนไว้ก่อนกันแล้วกันนะฮะไม่มีใครมาขโมยหรอกมั้งนะ แล้วก็มันอันนี้มันเป็นเมล็ดอะไรก็ไม่รู้นะฮะ เมล็ดอะไรเนี่ยเข็มกุดัน อะไรคือเมล็ดอะไรก็ไม่รู้นะ อันนี้มันฝรั่ง เมล็ดอันนี้เก็บไว้ก่อน แล้วก็ เอาอะไรเก็บไว้ดีเอานี่เก็บไว้ด้วย ส่วนท่อนสูงเก็บไว้กับตัวก็ได้นะเผื่อเราจะคราฟนอกบ้านอะไรงี้ กระติกน้ำเราคราฟไปแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะเอากระติกน้ำเนี่ย มาใช้กับอันนี้นะฮะ นี่ใส่เข้าไปแล้วก็รอประมาณ9นาทีแล้วน้ำมันจะเต็มนะฮะ ซึ่งตอนนี้ความหิวของเราขึ้นมาที่ ลดลงมาเหลือประมาณ23ไอ้ กล้องแม่งบังนะฮะ คือ Samsung Galaxy S10 Plus เนี่ย กล้องเวลาผมตั้งค่าให้เกมมันเต็มจอ มันจะมีติ่งกล้อง โผล่ออกมาตรงบนมุมใช่ไหมข้างบนมุมซ้ายนะ มุมซ้ายบนใช่ไหมทางซ้ายเนาะ แล้วมันบัง หลอดอาหารผมนะผมก็ต้องมาเปิดดูตรงนี้นะฮะ โอเคกระเพาะอาหาร อยู่ที่ 21% แล้วก็นะโอ้ อย่างละ 20% แหละ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจำได้ว่าผมทำเนื้อไว้นี่นี่ไงมีเนื้อไว้ กินเลยก็แล้วกัน ใช่ไหมทำเนื้อไว้เนี่ยกินเนื้อไปเลย ขึ้นเลย เนื้อขึ้นละ กินเบอร์รี่มันจะเพิ่ม น้ำนะฮะ โอเคเพิ่มไปสักหน่อยก็ยังดีนะฮะ ระหว่างที่เรารอน้ำมันเต็ม เราเร่งความเร็วโดยการดูวิดีโอก็ได้นะ เดี๋ยวเราทำกระติกน้ำเพิ่มดีกว่านะฮะ มันไม่ค่อยพอใช้เลย ทำกระติกน้ำเพิ่ม แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเอามาใส่ไว้ในนี้นะฮะ ใส่ไว้ได้เลยปะ ใส่ไว้ได้เลยนี่หว่า รอไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็มีเมล็ด ไออะไรนะมะเขือเทศนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการปลูกมันฝรั่งเราต้องทำแปลงมันฝรั่งขึ้นมา เราทำแล้วล่ะ เราทำไว้แล้วใช่ไหมไหนวะ เอาไหนไม่เห็นมีเลย เอา เรากดสร้างไปแล้วไม่เหรอประดิษฐ์ แล้วก็กดใช้กดสร้างขึ้นมานะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะวางไว้ตรงไหนดีนะฮะ วางไว้ตรงแถวๆตรงนี้ก็แล้วกัน ให้มันห่างจากช่องเดินสักนิดนึง แถวๆตรงนี้ก็ได้ นะฮะ แค่นี้แหละ แล้วก็ทำการเอาเมล็ดโยนลงไปเมล็ด ต้องรอประมาณ1ชั่วโมงนะฮะถึงจะออกผลนะฮะ ตอนนี้เราทำการปลูกมันฝรั่งแล้ว มืดอีกแล้วเริ่มมืดแล้วนะฮะ เวลาก็ผ่านมาประมาณสัก8นาทีได้เห็นจะได้นะฮะ วันนี้10นาทีผมก็ลงเหมือนเดิมนะฮะ ตัด ไว้ รอบหน้าก็จะได้มา คราวนี้ผมจะพยายาม รีบ ถ่ายรีบลงให้ดูให้ได้เลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะหาเวลาว่างๆมาสตรีมด้วยนะฮะวันนี้วันเสาร์เนาะ วันนี้ผมอัดอยู่ก็ตอนเสาร์วันเสาร์ตอน 9 โมงเช้าเนี่ยนะฮะ หาเวลาอัดได้อยู่นะฮะ ไม่ค่อยมีเสียงอะไรรบกวนเท่าไหร่นะฮะ ปกติจะมีเสียงรบกวนเยอะช่วงเช้าช่วงบ่ายนะฮะ ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นกลางคืนแทนนะฮะ เวลา มีคน มาตอนกลางคืนเสียงดังนะฮะคุยเสียงดัง ผมก็เลยต้อง หยุดทำคลิปไปสักพักหนึ่งหาช่วงว่างๆหาเวลาแบบเขาเรียกว่าอะไร ดูโอกาสดูเวลาต่างๆในการทำคลิปลงนั่นเองนะฮะ วันไหนพอจะถ่ายปุ๊บอ้าวเสียงดังอีกแล้วเสียงแทรกเข้ามาอีกแล้วเนี่ยมันก็เลยรู้สึกหงุดหงิดตอนจะถ่ายคลิปนะฮะ เป็นกันทุกคนแหละนะฮะ บ้านไหนทำอย่างเช่นก่อสร้างเนี่ยแล้ววันนั้นตรงตารางจะถ่ายคลิปพอดีมันก็เสียอารมณ์ใช่ไหมล่ะ มันก็หมดอารมณ์เหมือนกันนะเวลาจะถ่ายคลิป แบบตารางถ่ายวันนี้นี่หว่าแต่ข้างๆบ้านเขาก่อสร้างอยู่ดังชิบหายเงี้ยโอ้โห หมดอารมณ์เหมือนกันก็ต้องเลื่อนวันไปอัดวันถัดไปอย่างเงี้ยเนาะ เก็บเพลินเดี๋ยว เก็บโคตรเพลินเลยนะฮะ เก็บไม้เก็บนู่นเก็บนี่มาเลยเปื่อยเลยเก็บหิน เก็บใยป่านมาใยป่านคืออะไรไม่รู้นะฮะ ไม่ใช่ยายป่านนะใยป่านนะ <laughs> ตัดไม้เอาเครื่องมือชำรุดเราต้องมาซ่อมเครื่องมือนะฮะสร้างขวานหินขึ้นมา ปื๊บเขาให้ ตับ ตับ โอเคตอนนี้เวลา10 นาทีนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนกันละกันเนาะ เดี๋ยวจะพยายามลงคลิปให้ได้บ่อยที่สุดเท่าที่ทำได้นะฮะสัปดาห์หนึ่งอาจจะลงสัก 2-3 คลิปเงี้ย โอเค เฮ้ยมีตัวอะไรย่องแป๊บนึงตัวโซเซมันเห็นเราแล้ว ฟัน2ทีตาย2ทีแตกเลยนะฮะ เลือดเรายุบด้วยเดี๋ยวเราหาอะไรกินก่อน กินอะไรดีกินเบอร์รี่เพื่อเพิ่มเลือดกันแล้วกัน นะกินเบอร์รี่1อันเพิ่มเลือด ได้ 5% เลยมั้งนะ โอเคเดี๋ยวเข้าบ้านก่อนนะฮะ เรายังไม่มีเตียงนอนเลยไม่ใช่เหรอวะ เราสามารถพักเกมได้อยู่นะฮะ เกมมันไอ้นี่ได้ เอ้าตรงไหนวะเนี่ยทางกลับบ้านหาทางกลับบ้านไม่เจอ งงอีกแล้ว ต่อไปเราต้องสร้างจุด อะไรสักจุดหนึ่งให้มันหาบ้านให้เจอนะฮะ น้ำได้ยังน้ำยังไม่เต็มเลย3 นาทีนะโอเคเดี๋ยวเราจะมา ถ่ายต่อในครั้งต่อไปนะฮะโอเควันนี้พอแค่นี้ก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้สวัสดีครับผม